โอเคครับผมขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่ผมเอง Dark Wolf Gamer นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Ark Survival Evolved Mobile โหมด Brutal กันอีกแล้วนะครับผมก็ ผมมาเปิดคลิปตรงเนี้ยจริงๆผมจะมาถ่ายคลิปลงถ้ำนะก็คลิปลงถ้ำนี่แหละคลิปเนี้ยแต่ผมบังเอิญเจอคาโน่อัลฟาเวล165ครับ เลือด30,000กว่า แต่ผมไม่สู้นะผมลองสู้ไปละมากสุดคือทำให้มันเลือดเหลือประมาณ 18,000 19,000 นะครับผม ประมาณนั้น ไม่สามารถทำให้เลือดมันต่ำกว่านั้นได้ละนอกนั้นก็คือหมาผมตายแล้วผมต้องลุยเอง นะครับผมตอนนั้นใช้บัคสปายการละแต่มันมีสิทธิ์โดนเรา แต่ถ้าคอมโบดีๆผมว่าถ้าไม่โดนมันสวนอะโดยใช้บัคเราสวนอะ ผมว่าอาจจะชนะได้นะแบบหมาผมใกล้ตายอะไรเงี้ย น่าจะชนะได้แต่ตอนนี้ยังครับ เรายังอ่อนอยู่ เรายังเป็นกระโปกอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่หน้าถ้ำเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับอยู่ผมเอง Dark Wolf Gamer นะครับผม ก็อันนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะเมื่อกี้ไม่ค่อยทางการเท่าไหร่เมื่อกี้ครึ่งทาง ก็ตอนนี้มาอยู่หน้าถ้ำแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยที่ผมมาทำคลิปลงถ้ำซ้ำเนี่ย จริงๆผมตั้งใจจะทำคลิปสอนลงถ้ำให้ครบทุกถ้ำนะ ให้ครบทั้ง6ถ้ำเลยของ Ark Mobile อ่ะแต่ว่า มันก็จะเป็นไอ้2ถ้ำแรกอะที่ผมเคยลงไปแล้วอะมันจะเป็นคลิปที่ง่ายมากเลยนะเพราะฉะนั้นผมว่า งั้นเอาเป็นว่าผมจะทำการลงไปแล้วก็ขึ้นมาแล้วกัน ลงแล้วก็ เอา artifact กลับมา แบบนั้นแหละเพราะผมจะทำให้ครบทุกถ้ำเลยนะ โอเคเพื่อให้คลิปมันยาวนะแมนคลิปแม่งสั้นมาก แน่ๆ โอเค ส่วนถ้ำนี้ก็ หลังจากที่เราเข้าตรงนั้นมานะครับผมก็ให้เราตรงมาเลยนะมันยังไม่มีทางเลี้ยว เห็นไหมมันจะเป็นตามทางไป ตรงไปเลยนะครับผมยังไม่มีทางเลี้ยว ก็พอตรงมาถึงตรงนี้มันก็จะ มีไอ้เขียวๆอยู่ด้านบนแล้วก็ลงมาครับผม ที่ลงมาแล้วก็ตรงไปทางนี้ครับ มันจะไม่มีทางเลี้ยวนั่นแหละ ถ้ำนี้มันง่ายสุด ในเรื่องของทางอะทางง่าย โอเคแล้วก็ตรงนี้มันต้องหักเลี้ยว ขวามานะครับผมพอหักเลี้ยวขวามาใช่ไหม มันไม่มีทางเลี้ยวอันเมื่อกี้แต่เนี้ยให้จำไว้นะว่าถ้ำเนี้ย ไปแค่ทาง ซ้ายตลอดนะครับผมเราอย่าไปทางขวานะไปทางซ้ายตลอดเห็นไหมตรงนี้เป็นทางขวาเราจะไปทางซ้ายครับ ทางนี้ก็เหมือนกัน มันจะมีทางขวากับซ้ายใช่ไหมเราไปทางซ้าย จะเจอแสงไฟใหญ่ๆตรงนี้นะครับผม นี่ แล้วก็ตรงมาเลยทางนี้นะ แล้วก็ลงไปข้างล่างเลยครับ ข้างล่างจะมีแมลงเยอะมาก นี่ ส่วนฝั่งนี้จะมีแมลงเยอะเหมือนกันครับ ให้เราลอดไปฝั่งนี้นะครับ ไม่รู้หมาผมรอดได้หรือเปล่า โอเค รอดไม่ได้ ต้องลุยกับงูก่อน มาดิ โห เยอะมาก ชิตินเพียบ งูนี่ฟาร์มได้เนื้อน่องด้วยนะ ทั้งที่มันไม่มีขา โอเค หมาเราเข้าไม่ได้เราต้องลงนะครับผม ถึงจุดนี้เราก็ลง ก็ มันจะคานให้อัตโนมัติ เฮ้ย ไม่ แค่นั่งยองๆ แล้วเราก็มาเก็บ ตรงนี้มันมีแมลงด้วยนะ บางครั้งอาจจะเกิด ระวังด้วย อันตรายสุดคืองู แล้วก็เกิดเทคออเก็บมาเลยนะ โอเค ส่วน ทางออกก็มาทางไหนกับทางนั้นครับผม ทางออกก็คงจะขวาตลอดนะครับผม ว่าตอนเรามาคือซ้ายตลอดใช่ไหม ทางออกก็ขวาตลอด เนี่ยไปทางขวา ก็ไปทางขวา นี่ไปทางขวาเลย โอเค แค่นี้มันก็ไม่มีทางเดียวแล้วนะ เราก็ตรงไปได้เลย อันนี้ผมรับ quest อะไรอ๋อ quest artifact ถ้าเรารับ quest เนี้ย แล้วเอา artifact ออกมาได้เราก็จะได้เลเวลนะ ตามเกมเลย ตาม quest เกม ดูกันว่าได้เลเวลเท่าไหร่ ถ้า hunter เหมือนจะ 5,000 มั้ง เลเวลผม up ปะเนี่ย โอเคไม่ up มันได้นิดเดียว ทำได้เยอะๆก็ทำเยติกับถ้ำพิษ ถ้ำพิษได้เยอะสุดนะครับ สำหรับ EXP ถ้าจะฟาร์มเวลก็ แนะนำให้ซื้อคูณ3มาด้วยนะ กับ Explorer Note อะ โอเค โดยเฉพาะในโหมด brutal เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปแลก artifact ที่โอ้ย จะไปโนเวล120 กระจอกมาก อะไรนี่ พวกลือมาทำไร เอา นี่ โอเค แล้วก็ทำการข้ามไปเลยนะ ปึ๊บ นี่ โอเค ข้ามมาอีกฝั่ง โอเค แล้วเราก็เดินทางไปเสาแดงครับ หุยเล็บยาวด้านหน้า มันอันตรายนะ แต่อะไรครับ หมาเราวิ่งไวอยู่แล้ว เฮ้ย สเตโกบัง เชียร์แล้ว โอเค ลงน้ำแป๊บ แต่เล็บยาวมันไวอยู่นะในน้ำอะ ต้องรีบขึ้น ผมกลัวมันตีนี่แหละ เพราะว่ามันโดนคนขี่ด้วย เวลามันตีเนี่ย อันตราย โอเค ตรงไป ตรงไป คลิปหน้าอาจจะไม่ได้ลงถ้ำนะครับผม คลิปหน้าน่าจะเป็นการปั๊ม ember ใช่ อ่ะ ปั๊ม ember อีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้จะได้เยอะกว่านะครับผม น่าจะ EP 9 กว่าจะได้ลงถ้ำลาวานะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนถึงเสาแดงเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเสาแดงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แล้วก็เอาอันนี้ไปแลกเลย เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย หมาผมไปไหนวะ มันเดินไปไหนเนี่ย เมาค้าง เมาค้าง ไม่ได้เปิด Enable Wandering ไว้นะ มันเป็นไรวะ โอเค อัพ damage ให้มันเลย นี่ มันก็สั่งมัน stop ด้วย เมื่อกี้ผมสั่งมัน follow ตอนฆ่าอัลฟาคาโน โอเคนะครับผม ของที่สามารถ drop ได้ในเสา <laughs> ไม่ใช่เสา ใน Artifact of the Hunter เฮ้ย Artifact of Hunter นะครับผม ก็จะมีเป็ดตกปลากรอบฟ้า โล่ไม้กรอบฟ้านะครับผม แล้วก็ยาคูณ 10 อันนี้อยากได้มากสุด แล้วก็บูปินชุดหนังกรอบฟ้าทั้งเซตเลยนะครับผม ก็อันนี้สำคัญมาก ตอนผมไปจับหมาป่าผมก็ครับรองเท้ากรอบฟ้ามาเนี่ย เห็นไหม ยังอยู่เลย อึดมาก เพื่อกันหนาวนะ สำหรับคนอยากเล่นแบบ hardcore โอเค แลกเลย อยากได้สุดคือยาคูณ 10 จริงๆไม่ต้องรอลุ้นกับมันเลยก็ได้นะ เปิดกระเป๋าเลย เคไม่ได้ เออใช่ได้บูปินพวกของเหล็กด้วยนะ ก็จะมี แต่จะมีแค่ pickaxe เหล็กกับ axe เหล็กก็คือขวานเหล็กนะครับ มีแค่นี้นะ ปิดคลิปเลยดีกว่า โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างสำหรับ EP นี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดตามกันด้วยนะวันนี้ ไปละบ๊ายบาย9นาทีเองคลิปไปมาก ท่านผู้ชมครับระหว่างทางจะไปลงถ้ำผมเจอตัวนี้ครับ พาให้ดู นี่ ระหว่างทางจะลงถ้ำจะทำคลิปลงถ้ำมาเจอตัวนี้ระหว่างทางก็ขอจัดหน่อยละกัน ไม่จะเขียนตัวผู้มาทำไม ยังไงก็จับไม่ได้เลือด 30,000 กว่าเนี่ยขอลองดีเวล165เอ้ยขอ save ก่อนขอ save ก่อน ใจเย็นใจเย็น อุ้ยมันแรงอยู่นะ เฉียดละเฉียดละ โอเค เดี๋ยว save แป๊บ มันต้องจัดแล้วไหมมันต้องจัดแล้วไหม มาดิเดี๋ยวยิงเปิดเลยละกัน ปรับ1ดอก ไม่สนใจแบบนี้ ดอก2ต่อเลย raptor ก็ไปลุมตี เอ้ยต้องฆ่า raptor raptor ตัวปวด ไม่อยากให้มันมีมันมา เชียละยิงโดนเต่า เต่าตายแน่เต่าตาย ชัวร์ นี่โดน ผมช่วยครับพี่เต่า เฮ้ยไอเราก็คนดีซะด้วย โดนเต่าเน้นๆมันไม่โดนอันนี้เลย ไม่โดน แล้วก็ขอเปิดเลยละกัน มาเลยมาดิ มา เลือด 30,000หรอ 30,000แล้วไง ใครกลัวใครกลัว นี่ อุ้ยโดน โดนมันตียับจับเลย ไหนตีปกติวันนี้ตีปกติของหมาผมเนี่ย จะสู้มันได้ไหม อุ้ยหมาผมก็ไม่มี armor ซะด้วย ไหวไหมเนี่ย มันไปเล่นไปรถมาเยอะอยู่นะ รถมาเยอะอยู่ ไม่ใช่น้อยๆมันเยอะมากเยอะเยอะจริง แป๊บ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวมา ด้วยความที่ตอนผมตีมันเนี่ย มันจะตีโดนผมตลอดเลยนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมลองให้หมาผมตีเอง แล้วผมส่งสไปการ์ดบ้าง ถ้าตีปกติไม่น่าไหวหรอกมั้ง แอบยิงมันก่อนจังหวะนี้ นี่ ค่อยๆ หลอยเลือดมัน แปะ ไอ้แรปเตอร์ ไอ้แรปเตอร์ นี่ แตก โอเค หมาพร้อมไหม เดี๋ยวผมสั่งหมาลุยเลย ไป จังหวะนี้เราส่องแค่เลือดคาโน่นะ มันจะได้โดนแค่คาโน่ มันจะได้ไม่โดนหมาผม นี่ เฮ้ย ไดวูฟตายแล้ว เชี่ย โหดจริง